เด็กอายุน้อยกว่า เจ็ด ปีเดินทางโดยสารเที่ยวบินภายในประเทศต้องใช้เอกสารอะไร มาดูกันค่ะ ผู้โดยสารสัญชาติไทยที่มีอายุน้อยกว่า เจ็ด ปีค่ะ เดินทางโดยสารเที่ยวบินภายในประเทศ ต้องแสดง Boarding Pass ร่วมกับเอกสารยืนยันตนอย่างใดอย่างหนึ่งต่อไปนี้ค่ะ สูติบัตร หรือพาสปอร์ต หรือทะเบียนบ้าน หรือหนังสือสุทธิสำหรับภิกษุและสามเณร หรือบัตรประจำตัวคนพิการอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ค่ะ โดยต้องใช้เอกสารฉบับจริงเท่านั้น ยกเว้นสูติบัตรและทะเบียนบ้าน อนุโลมให้ใช้สำเนาได้เฉพาะกรณีเดินทางพร้อมบิดาหรือมารดาที่มีชื่อระบุตามเอกสาร และบิดาหรือมารดาต้องแสดงเอกสารระบุตัวตนกับเจ้าหน้าที่ และอนุโลมให้ใช้สำเนาได้กรณีเดินทางพร้อมผู้ปกครองผู้เยาว์ตามกฎหมายนอกเหนือจากบิดามารดา โดยผู้ปกครองผู้เยาว์ต้องแสดงเอกสารทางกฎหมายที่ระบุชื่อความเป็นผู้ปกครองค่ะ เช่นคำสั่งศาล เพื่อเป็นการป้องกันการค้ามนุษย์ และเพื่อความปลอดภัยของผู้เยาว์ค่ะ CAAT แนะนำให้ผู้โดยสารปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด เพื่อความปลอดภัยในทุกเที่ยวบินค่ะ